เออสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Baros บอสขาพิการนะครับ เฮ้ยยอ ต้องหมุนก่อนต้องหมุนทวนรอบก่อนทวนรอบก่อน ถ้าใครเคยดู The Fast and Furious เราต้องทวนรอบก่อนโอ้โหเป็นไง ให้ให้รอบมันติดให้รอบมันติดว้าน เอาเทียนนิดดีกว่ามาชึบชึบ มึงขึ้นโฆษณาอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว อัน ชึบเฮ้ยชึบ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยนี่ไงจะได้เชิงแล้วทุกคนมึงขึ้นอีกแล้ว อี มันควรเป็น map ที่แบบว่าเด็กๆช่วยกันหุ้ยตายแล้วผ่านแล้วนี่ไงบอกแล้ว map มุมสูงอะผมง่ายเลยเนี้ย ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ดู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 ความสามารถ ดูดู ก็บอกว่าผมเป็นหนึ่งในคนมีพรสวรรค์เรื่อง Roblox นะผมบอกให้เพราะว่าผมแบบว่า นี่โชว์โชว์โชว์นี่นี่นี่ดูดูเออไม่มีอะไรเกินความสามารถมนุษย์ อันนี้คือมึงต้องคือจะให้กูซื้อให้ได้การตลาดนะมึงเนี่ย นี่ เฮ้ยชุบนี่กูผ่านแล้วไอ้เหี้ย ชุบ เฮ้ย ดูดูดูมือโปรเขาไม่ได้เล่นกันแบบว่าเด็กน้อย มือโปรเนี่ยเขามองระยะไกลนะผมบอกให้ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบอะรู้จักป่ะ เออ ขี่ค่อยๆไปแค่นั้นเองเออเนี่ยไม่เห็นยากเลย โอ้โห มึงไม่โดดอ่ะกูโดดกูกดโดดโดดไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวกูซื้อจนได้หรอกกูว่าเนี่ย เฮ้ยจะไปจ้านี่นี่ใจเย็น นี่ไงง่ายๆนี่ไงเห็นไหม ชึบนี่เดี๋ยวผ่านไอ้ตัวเล็กไปดูปึ๊บ ไอ้เหี้ยมึงก็ลงล็อกพอดีอย่างเดียวดีกว่า เอ้าไอ้เหี้ยมึงทำทางตรงกลางมา เอ้นั่นนั่นง่ายง่ายง่ายบอกเลยปสามยังผ่านได้คิดดูดิ เฮ้ยผมซื้อเก้าอี้ใหม่ได้ไหม ไม่ได้ด้วย โอ้โหมึงก็กระโดดมึงโดดตรงตัวมากเลยอะ มาแล้วมาแล้วทุกคน เนี่ยง่ายแล้วง่ายแล้วด่านง่ายแล้ว น้องๆเล่นได้นะครับเป็น map ไอ้ควาย เป็น map เอ่อดีนะครับเป็น map คลายเครียด เล่นว่างๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยแข่งกับเพื่อนเฮ้ยใครถึงเส้นชัยก่อนชนะอะไรเงี้ยใครถึงที่หลังเป็นเกะ ไม่ซื้อมึงขึ้นมา สองพัน รอบกูก็ไม่ซื้อให้มึงอะ สองพัน รอบหรอก ให้กูซื้ออย่างเดียวเลย เอ่อดูเรื่อง ฮันแน่ฮันแน่ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกนี่ขนาดโดดไปหาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ผมนี่มันอัจฉริยะจริงเลยเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหัวไว ปึ๊บนี่โอ้โห ออก The Fast ได้เลยเนี่ยเฮ้ยชึบเฮ้ยจ้ะเฮ้ยปึ๊บ นี่ดูทุกคนโหทำไมพี่ Baros เก่งเลยนะครับก็เป็นธรรมดานะครับผม มือโปรแล้วเกมนี้ แต่มันเล่นเพลินไงไอ้เหี้ย ปึ๊บ เออแต่ด่านหลังๆมันง่ายกว่าด่านแรกๆกูคิดไปเองป่าวะ